ใครเป็นแบบพี่บ้างคิดเรื่องนี้ผิดมาตลอดเลยก็คือ เรื่องความสำคัญของการแต่งงานวันก่อนนะคะทุกคนคือพี่กับเพื่อนนั่งเถียงกันเรื่องนี้คือเพื่อนเป็นผู้ชายแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแต่เพื่อนพี่ไม่มีแฟนนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนพี่คนเนี้ยเขาเป็นคนดีแต่เขาน่าจะใช้คำพูดผิดหรือว่าน่าจะแบบเรียบเรียงความคิดผิดแน่ๆเลยพี่ก็เถียงกันคือเพื่อนพี่พูดขึ้นมาว่าการแต่งงานอ่ะมันไม่สำคัญฟังพี่นะพี่ก็แบบเถียงสุดใจเลยว่าเฮ้ยการแต่งงานมันสำคัญนะการแต่งงาน เธอลองคิดดูสิ ถ้าเธอไปพูดกับแฟนเธอถ้าเธอมีแฟนอ่ะแล้วเธอพูดขึ้นมาว่า อ่ะรักกันมากเลยนะผู้ชายก็เป็นคนดีผู้หญิงก็เป็นคนดีแต่วันหนึ่งผู้ชายไปพูดกับผู้หญิงว่าการแต่งงานมันไม่สำคัญ ผู้หญิงจะเสียใจไหมมันดูเหมือนไม่ให้เกียรติผู้หญิงมันดูเหมือนไม่ให้เกียรติพ่อแม่ผู้หญิง แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันมองว่าการแต่งงานมันเป็นเรื่องของมีเรื่องของการค่าใช้จ่ายมีเรื่องของความแบบว่าจะต้องจัดงานแล้วก็ มันก็แค่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบกันมาสมัยนี้เขาไม่ต้องแต่งงานก็ได้มันไม่สำคัญมันไม่จำเป็น พี่แบบไม่ใช่เธอจะมาปลูกฝังรุ่นน้องมาปลูกฝังลูกหลานในมุมแบบนี้มันผิด มันไม่เกี่ยวกับยากดีมีจนมันไม่เกี่ยวกับแค่เรื่องของพิธีรีตองมันไม่เกี่ยวกับการสืบทอดมา คือถ้าจะพูดแบบนั้นคือมันต้องแยกออกกันมันไม่ใช่เรื่องของไม่สำคัญและ ถ้าเธอจะพูดแบบนี้เธอพูดผิด ความสำคัญกับไม่มีเงินไม่มีทองหรือความวุ่นวายเนี่ยมันคนละเรื่องเธอถ้าอย่างนั้นเธอต้องพูดใหม่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันไม่ได้มองว่ามันไม่สำคัญนะแต่ฉันอาจจะจนอาจจะไม่มีตังค์ฉันก็เลยคิดว่ามันไม่สำคัญหรือไม่ชอบการแต่งงาน แต่เธอลองคิดดูดิถ้าเธอมีแฟนแล้วเธอจะไปพูดกับผู้หญิงว่าฉันคิดว่าการแต่งงานมันไม่สำคัญไม่ต้องแต่งกันหรอกเนาะ คือต้องใช้คำพูดใหม่ต้องใช้ความคิดใหม่ว่า เฮ้ย พี่ไม่ค่อยมีพี่ก็เลยอาจจะไม่ได้แต่งงานนะแต่ไม่ได้ไม่ให้เกียรติหนูไม่ให้เกียรติพ่อแม่หนูหรือว่าไม่ได้ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะแต่ว่าพี่อาจจะไม่พร้อมหรือพี่อาจจะไม่มี มันก็อาจจะเกิดการผูกข้อไม้ข้อมือกันก็ได้หรือว่ามันมีวิธีการแต่งงานหลายหลายร้อยรูปแบบที่ทำให้ความรู้สึกของผู้หญิงที่มีค่าหรือมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เกียรติผู้หญิงให้คือทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ทำให้รู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย เขารักเราเขาเป็นคนดีเขารักเราเขาให้เกียรติเราซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับมียากดีมีจน ทุกคนเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกตอนแรกเพื่อนพี่ก็ไม่เข้าใจแต่พี่ก็อธิบายจนเข้าใจคือมันเป็นแบบนี้เว้ยเมื่อก่อนพี่ก็เคยคิดนะเว้ยว่า เฮ้ยการแต่งงานอะคือจริงๆแล้วเราน่าจะอยู่กินกันก่อนเนาะเพราะเห็นหลายคู่แต่งงานกันไปก็เลิกแต่งงานกันไปก็เลิกเฮ้ยแม่งสุดท้ายผู้หญิงเป็นม่ายผู้ชายก็ดูเป็นคนไม่ดีที่ทิ้งผู้หญิงไปมีคนอื่นเพียงเพราะว่าถ้าเราจะแต่งงานกันก่อนที่จะมีอะไรกันเนี่ย แล้วถ้าหลังแต่งงานปุ๊บไปมีอะไรกันปุ๊บปรากฏว่า เซ็กมันไม่อร่อย หรือ ผู้หญิงนิสัยไม่ดี ผู้ชายนิสัยไม่ดี สุดท้ายแต่งงานกันไปแล้วเลิก ดังนั้นลองอยู่กินกันก่อนไหมลองมีอะไรกันก่อนไหมแล้วค่อยไปแต่งงาน เผื่อจะได้แบบพอแต่งเสร็จปุ๊บจะได้ไม่ต้องเลิก แต่ตอนนี้พี่ไปเรียนรู้ได้ความรู้มาใหม่ได้ประสบการณ์มาใหม่ว่า มันไม่ใช่เว้ย ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคนดีจริง ถ้าผู้ชายคนนั้นเดินไปในทางที่ถูกจริง ให้เกียรติผู้หญิง ไม่ได้มีอะไรกันก่อน และแต่งงานกันก่อน มันจะเป็นการที่แบบไม่ผิดศีล เป็นคนดีให้เกียรติผู้หญิง และเมื่อคุณแต่งงานไปแล้ว แล้วเซ็กไม่อร่อย ไม่เกี่ยวแล้วนะ ถ้าคุณเป็นคนดีจริงคือ มันจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปเลยนะ แล้วคุณจะอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้โดยที่มันไม่ได้มองกันเรื่องแค่ตรงนี้ แต่มันมองว่าคุณรักเขาแค่ที่ตรงไหน ดูแลเขาเรื่องอะไร เช่นเดียวกับหลาย ๆ คู่ที่แบบทำไมพิการกันยังอยู่ด้วยกันได้ ไม่มีอะไรกันทำไมยังอยู่ด้วยกันได้ ทะเลาะกันทำไมยังปรับเข้าใจ ความอดทนความเข้าใจกัน มันเลยเกิดถึง มันเลยทำให้เรารู้สึกเลยว่า อ๋อ กว่าที่จะแต่งงานกันได้อะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะ คือมันจะต้องมีการแบบคุณพร้อมไหมที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ คุณพร้อมไหม และเมื่อแต่งงานกันเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะไม่มีวันทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจ มันไม่มีคุณผู้หญิงจะไม่มีวันทำให้ผู้ชายคนนี้เสียใจ มันคือเรื่องของความเป็นคนดี ความมีจิตใต้สำนึก ความเป็นมันไม่ใช่เรื่องของ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นน่ะ เข้าใจอารมณ์ปะเหมือนสมมุติถ้าพี่เป็นคนดีจริง ๆอะ แล้วถ้าพี่เป็นคนที่รักผู้ชายคนนี้จริง ๆอะต่อให้คนเนี้ย จะมีลูกให้พี่ไม่ได้ ต่อให้คนเนี้ย จะแบบเรื่องของอย่างว่าไม่อร่อยอะ พี่มองข้ามได้เลย เพราะนี่คือรักแท้ เพราะพี่เป็นคนดี นึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหมเพราะก่อนที่เราจะแต่งงานเราก็จะต้องคบหาดูใจกันมาก่อน ดังนั้นคือพี่คิดผิดมากที่จะแบบว่า เฮ้ย ก็ลองอยู่กินกันก่อนลองมีอะไรโห มันกลายเป็นต้องลองไปเรื่อยๆหรอ พอมันกลายเป็นความเสียหาย มันกลายเป็นความไม่มีค่า มันกลายเป็นความ เข้าใจลงป่ะทุกคน ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่พี่กำลังจะพูดป่ะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ การที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ การแต่งงานอ่ะ มันสำคัญมาก แต่ไม่เกี่ยวกับ มีไม่มีไม่เกี่ยวกันเลย เพราะว่าถ้าเราจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นคือคนที่เรารัก เราให้เกียรติ เราอยากอยู่กับเขา และไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง หลังจากนั้นเราจะรับเขาได้หมดเลย จะมีลูกกับเราได้หรือไม่ได้ จะ มีอะไรกันแล้วจะอร่อยหรือไม่อร่อย เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ มันคือความเป็นคนดีเว้ย มันคือความมีจิตใต้สำนึกที่ดีเว้ย มันคือการให้เกียรติกันและกันเว้ย มันคือการมีศีลธรรม เป็นคนดี คือมันเข้าใจลงปะ สุดท้ายแล้วคือการแต่งงานมันสำคัญนะ ไม่ใช่ไม่สำคัญ ถ้าคิดว่ามันไม่สำคัญคือมันเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวนะ ที่คิดถึงแค่ความรู้สึกของตัวเองว่า ก็ฉันไม่อยากแต่ง ฉันมีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้ ทุกคนนึกภาพออกปะ ฉันไม่อยากแต่ง ฉันมีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้ แต่เปล่า เพื่อนพี่แค่พูดผิด พอมาตอนหลังเขาก็บอก อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเขาแค่รู้สึกว่าคิดถึงความรู้สึกของเขาคนเดียวว่า การแต่งงานมันวุ่นวายว่ะ มันต้องใช้เงินว่ะ แล้วบางทีถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่มีอย่างเงี้ย เขาก็เลยมองไปว่ามันไม่สำคัญ แต่ที่แท้คือเขาจะต้องพูดใหม่ว่า เออเธอ ฉันรักเธอนะ แต่ฉันอาจจะไม่มีเงินนะ ฉันไม่ได้มองว่าเธอไม่มีค่า หรือไม่ได้ไม่ให้เกียรติพ่อแม่เธอนะ แต่ฉันเพียงแค่อาจจะยังไม่พร้อมนะ ทีนี้ผู้หญิงอาจจะหาทางที่ได้แต่งงานกันก็ได้ นึกภาพออกไหมอ๋อ ไม่เป็นไรพี่ ก็แค่ผูกข้อไม้ข้อมือกัน แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเว้ยว่า ผู้หญิงคนนั้นจะรู้สึกเลยว่า เอ้ย เขาให้ค่าให้ความสำคัญกับเรานะ แต่เพียงแค่เขาอาจจะโอเคไม่พร้อมหรือไม่มี แต่ไม่ใช่พูดเหมือนประมาณว่า ไม่สำคัญไม่ชอบ ทุกคนเก็ตไหม